กับผมก็ นาวาเอกวีระเทียมนรงค์เป็นตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งกลุ่มแปรรูปมะดันตำบลท่าทรายเนี่ยมันมันมีความเป็นมาตั้งแต่ปีปีห้าแปด ห้าเก้าศึกษาจริงจังนะครับในการที่จะเอามะดันเนี่ยมาแปรรูปเพื่อรักษาระดับราคาไม่ให้ตกต่ำสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับกระชายเนี่ย ซึ่งปัจจุบันนี้ชาวบ้านเราก็ได้นำกระชายมาแปรรูปนะครับ ทางกลุ่มแปรรูปมะดันตำบลท่าทรายเราก็ได้ทดลองเช่นเดียวกันนะครับโดยนำกระชายเอามาแปรรูปร่วมกับน้ำมะดันสด จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำมะดันสดกระชายนะครับหรือน้ำกระชายมะดันสด ส่วนหนึ่งเราจะรับซื้อผลิตภัณฑ์วัตถุดิบจากลูกสมาชิกของเรา เราจะรับซื้อแพงกว่าที่เขาเก็บเอาไปส่งลงดองเนื่องจากเราต้องการให้สมาชิกเรามีรายได้ การแปรรูปมะดันนั้นต้องใช้มะดันลูกโตนะครับถ้ามะดันลูกเล็กเนี่ยรสชาติจะไม่อร่อยเสร็จแล้วก็เตรียมกระชายนะครับ ขุดกระชายมาแล้วทำการล้างให้สะอาด หลังจากที่เราได้ มะดันหั่นแล้วกระชายหั่นเรียบร้อยแล้ว ก็นำ เนื้อมะดันที่เราหั่นไปแล้วไปปั่น ไปปั่นในเครื่องปั่นโดยผสมน้ำหลังจากนั้นเราก็จะนำเครื่องมาปั่นกระชายที่เราหั่นไปแล้ว วิธีการผสมนะครับจะต้องนำน้ำมะดันเข้มข้นผสมลงในน้ำกระชายเมื่อเราผสมได้ที่แล้วเราก็จะผสมน้ำเชื่อม เพื่อ ลดความเป็นกรดแล้วก็ แต่งกลิ่นจากกระชายนะครับให้ได้รสชาติ ตามที่เราต้องการนะครับ ดื่มน้ำกระชายมะดันสดลดโควิดพิชิตสุขภาพดีที่สวนงามละไม